ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย เร็วๆดิเร็วๆดิ 1 2 3 4 5 6 7 8
8 7 6 5 4 ปี 2สนุกสนานนิ่งกับหลังหัน นั่งยองๆลงไปนั่งยองไป เห็นไหมรอบแรกเดินไปรอบนี้จะโดดตบรอบต่อไปมึงจะคานเข้าที่เดิมมึงนะ20 จึ๊ก ไปได้ ข้างหน้าดีแต่หลังไม่สนุกสนาน มึงถอยที่เก่ารอว่าอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งถอยไปถอยไปถอยไปปีหนึ่ง 9 8 7 6 5 4 3 2 1ช้าหมดเวลาซ้ายหันหมอบ หมอบ หันที่ ผู้หญิงถอย หมอบไป สนุกมึงสนุก มึงสนุก ฟัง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 ปีหนึ่งคานเข้าที่ไปได้ คานเข้าที่ไปได้ขับไปดิคานตรงไปที่เก่ามึงนู่นลานซีเมนต์คานไปคานไป คานดีๆคานยังไงสองมือสองเข่าคานไปคานเข้าที่สองมือสองเข่าอย่าหัวเราะหนุกหนุกหนานหนุกหนาน อ้าวเดินวิ่ง ที่หนึ่งกับที่เดิม ที่หนึ่งกับที่เดิม ที่หนึ่งจะแถว แล้วมันลุกวิ่งวิ่งเลยบอกให้คาน ต่อไปมึงจะนอนหงายไปนะมึงนะ พี่หนึ่งนิ่งซ้ายหันหมอบ เร็ว มึงจะไปไหนอ่ะ มึงไปไหนมันหมอบไม่ตรงวิ่งไปไหนอ่ะ ฟังนะฟังนะ ครูให้คานไปดีสองมือสองเข่าคานเข้าที่ นอกเหนือจากนั้นมึงเริ่มใหม่ต่อไปจะนอนหงายไปแล้วคราวนี้คานไปเริ่ม คานไปดีคานไปดีอย่าเห็นใครลุกอย่าเห็นใครมือไม่แตะพื้น มือต้องแตะพื้น มือต้องแตะพื้นอย่าลุกอย่าลุกมือต้องแตะพื้นไม่นั้นเอาเริ่มใหม่หมด ขวางทางเขาเข้าไปก่อนเดี๋ยวขวางทางเขามึงอย่าขวางทางเข้าไปใน เข้าไปใน เข้าไปใน ไปสิไปสิ เฮ้ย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 ลุกแล้ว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 เดี๋ยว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 คานไปคานไป คานไปเลยต้นไม้ต้นไม้ ปีหนึ่งลุกปีสอง คานมานะมึงมานะมึงหลุดนะ9 8 7 6 5 4 3 2 1นิ่งนั่งปีหนึ่ง 9 8 7บักนกกระยากับบักนี่ห่างกันหน่อยมึงห่างกันหน่อย ห่างกันหน่อยดิ เลยลืมเลยนะถึงหน่อยแล้วเลยลืมเลย ถึง7แล้วว่ะ ฮะ9เอา9 8นิ่งจัดแถวผู้หญิง8 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาผู้หญิงกอดคอกัน เร็ว ใช้เวลามากเหลือเกินคนแค่5คนเองกอดคอกัน เร็วสิ5ครั้ง เริ่ม ลุก วางลงเอามือลงไม่ใช่ทั้งหมดลุก ทั้งหมด
มันพอกระเทินรู้จักหรือเปล่าพอกระเทิน อ้าวฟัง ปีสาม มาตุ้ม อย่าก้มหน้านะมือแกว่งเนี่ยมือแกว่งน้อยๆอย่าขึ้นสูง ไปวนไปซ้าย ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายไปหน่อยเท้าไปตรงนี้แทนเขา ฟัง ฟัง แล้ว วิ่งไป ดูแถวให้ตรงผ่านไปในท่าเดิน ตามปกติแล้วก็ท่าหยุดต่อไปเป็นท่าเดินสวนสนาม นะครับจะให้ปฏิบัติเปิดเลยไม่ต้องปิดไม่ต้องค้างแล้วระดับปี3แล้ว เดินสวนสนาม นะครับยกเท้าให้สูง เดินช้าๆเน้นเดินช้าๆนะครับไม่ได้จับเวลา
เฉยไม่ต้องสะบัดหน้านับเฉพาะแถวหลักแถวเดียวเท่านั้นคนเสียงเดียวกัน สะบัดหน้าอย่าเสียท่าตรง นับแรกนับปกตินะฟังทุกชุดเลยนะ นับ ไปไหมถ้ามีคนขาดคนสุดท้ายของแถวสุดท้ายต้องพูดคนขาดด้วยเพราะว่าเขาขาดไว้อยู่หน้าพวกมึง พูดขึ้นมาเมื่อคนสุดท้ายแถวแรกพูดจบปั๊บมึงพูดขึ้นมาสวนเลยว่าขาดหนึ่งหรือขาดสองลักษณะนั้นถ้าเต็มเงียบไปเลยรู้นะรู้นะเอาใหม่เที่ยวเอาใหม่เที่ยวฟัง ฟังเอาใหม่เที่ยวนับตามปกตินะทั้งหมดนับ ชุดนั้นขาดไหม มึงพูดยัง พูด ทำให้เร็วคนแค่30กว่าคนในชุดนึงทำให้เร็วไม่ต้องให้นับบ่อย ยืนให้ตรงคอคนหน้าทั้งหมดอย่าโผล่หัวมาอย่าเอียงตัวยืนให้ตรงๆ เสร็จแล้วอยู่นิ่งๆอย่าขยับบ่อย นิ่งไว้ดีทั้งหมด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  นิ่ง สั่งนิ่งนะครับขยับเด็ดขาดหยุดเลยหยุดเลยต่อไปเป็นการฝึกการเปลี่ยนรูปแถวจากแถวตอนเรียงหนึ่งเป็นแถวตอนเรียงสี่ ครูจะให้นับตามจำนวนคือนับสี่แล้วก่อนให้รู้ว่าใครนับหนึ่งใครนับสองใครนับสามใครนับสี่เพื่อจะได้เข้าแถวได้ถูกต้อง นับเท่าไหร่จำไว้และจะได้ยกมือทุกชุดนับสี่นับ ยืนนิ่งครับนับสี่แล้วยืนนิ่งยืนนิ่ง ฟังนับหนึ่ง ยกมือ แกตะโกนนับไปแท้มันยังไม่มั่นใจว่านับเท่าไหร่ แขนชิดหูนับยืนตรง นับสองยกมือ นับสามยกมือ นับสี่ยกมือ เอามือลง แถวตอนเพิ่มแถวด้านไหนของแถวหลัก เป็นด้านซ้ายคนที่นับสองก้าวทางซ้ายหนึ่งก้าวทำ นับสามสองก้าวทำ นับสี่สามก้าวทำ เสร็จแล้วมองมาหน้านั่นละคือแถวของแก นับหนึ่งก็เลื่อนเข้าไปแถวหนึ่งนับสองก็เลื่อนขึ้นมาเสมอคนแรกเป็นแถวสองนับสามเลื่อนขึ้นมาเป็นแถวเสมอแถวคนแรกเป็นแถวสี่สามนับสี่เลื่อนขึ้นมาเสมอแถวแรกเป็นคนที่สี่หัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่วิ่งกรูขึ้นมายกมือเตะไหล่หน้าลดมือยกศอกชิดศอกสะบัดหน้าแยกต้นขาดเหมือนเดิม หลังจากทำท่าพักแถวเฮ้แล้วก้าวมาแล้ววิ่งกรูมาเลยทราบ กลับที่เดิม กลับที่เดิม นิ่งไว้เลยอย่างไวต่อไปเป็นการเปลี่ยนรูปแถวจากแถวตอนเลขหนึ่งเป็นแถวตอนเลขสี่ คำสั่งครูจะลงท้ายว่าจัดแถวถ้าลงท้ายว่าจัดแถวแล้วไม่ต้องวิ่งมาเพียงแต่อยู่กับที่เพียงแต่เพิ่มแถวหรือลดแถวเท่านั้นถ้ามาหาเขาเจ้าค่อยวิ่งมาแต่ลงท้ายว่าจัดแถวอยู่ที่เพียงแต่เพิ่มหรือลดเท่านั้นแต่ทำท่าพักแถวเหมือนเดิมทราบ ตอนเลขสี่ จัดแถว เอาขึ้นมาดินับสิ วิ่งมาเนี่ย ยกมือแต่ไหล่หน้ายัง ลดมือลงยกศอกที่ศอกครับเนี่ยข้างหลังสี่คนแยกพวกขาได้ไว ดึงเพื่อนลงไปไอ้คนหลังมันรู้อยู่แล้วสี่คนหลังอ่ะยืนครบสี่คนไว้แล้วดึงเพื่อนลงไปแค่นั้นเอง ยกมือแต่ไหล่หน้า ไปที่แล้วยกศอกวัดหน้าค้างไว้ แถวที่เต็มต้องแถวทางขวาเต็มมาตลอดแถวหนึ่งเต็มแถวสองเต็มถ้าขาดแถวสามรองสุดท้ายไว้ ถ้าขาดสองคน แถวสองแถวสองกับแถวสามขาดไว้ แถวหนึ่งกับแถวสี่ต้องเต็ม มันคือกรอบมัน กรอบแรกกรอบสุดท้ายหัวท้ายต้องเต็มขาดไว้แถวรองสุดท้ายไว้เหมือนถังขยะหลังห้องเรียนต้องทำแบบนั้น วัดหน้ากลางไว้ ทั้งหมดนิ่ง นั่นคือการเปลี่ยนรูปแถวจากหนึ่งแถวเป็นหลายหลายแถว ต่อไปเป็นการนับทั้งสามอย่างจะไม่บอกสั่งเดียว ทำไม่ถูก ไม่ไหวนั่งลงไปใครไม่ไหวนั่งลง ใครไม่ไหวขออนุญาตเรานั่งลงครับ ถอยไปถอยไปถอยนอกถอยไปนอก ถอยไปนอกครับไม่ไหวยกมือขึ้นขออนุญาตครับไปนั่งนอกเดี๋ยวไปลมตายหามาไม่เป็นอันตรายครูอีกนั่งไปก่อนไม่ไหวจริง
พร้อมเดะ เวลามีหนึ่งเพิ่นก็สอนเกิน10เป็น20มื้อนั้นแม่งเป็นเกือบชั่วโมงเนาะสอนเกินบ่ได้ ได้กินข้าวเกือบบ่ายสอง
เว้าหยังดิ เว้าดู๋
มุสา เอา เฮ้ย
ปวดหามือเป่าตัวน่ะ
เราได้แถวชิดสมมุติแถวสอง
ตามระเบียบครับ
เขาไม่ได้สวนสนาม
เอา สู้ ต่อไปเป็นท่าหัน เปิดจังหวะเฮ้ย กลับหลัง เฮ้ย ไว้ กลับหลัง เฮ้ย หันไม่ครบ องศาเขาเลย เอาระเบียบ ครับ
โอ้แถวชิดจะได้ฝึกวนเราน่ะเราอยู่นี่
นิ่งนะครับนิ่งอย่างเดียว มีคะแนน นะ ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าทำความเคารพ มุสา เอา ตรง ตรงหน้า เฮ้ย เชิญครูครับ
ขี้ดื้อได้วะเนี่ย
นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้ กรรมการเขาจะเดินดูและตัดคะแนนผู้ที่ปฏิบัติผิด มุสา
เออบัง
ทางซ้าย ไปเลย รูปมากก็ได้นะ เพราะว่าต่อปีที่สาม มุสา ทางซ้ายไป
เนี่ยแย่เขา
ศึกษา ดู
โอ้
ในที่สุดก็เป็นอยู่บ้างความทุกข์นี้ ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าสวนสนาม และหยุดจากเดินสวนสนาม นักศึกษา สวนสนาม หน้า เดิน
แม่งเฮ็ดอร่อยเรื่อยอยู่
เอา หยุด
ว้า
ยังมีพวก error อีกหนึ่งครั้ง สวนสนาม ปีสามทำได้ดีนะครับ เป็นพี่เขานะต้องเป็นตัวอย่าง ยี่ ซ้ายหยุดขวาเฮ้ย ก้าวทางขวา5 9 3